เมืองโบราณศรีมโหสถตั้งอยู่ในเขตตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี เป็นเมืองโบราณที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ ลักษณะผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมน เมืองโบราณแห่งนี้สร้างอยู่บนแหล่งศิลาแลง จึงทำให้คูเมืองบางแห่งมีผนังเรียบ เพราะขุดลงไปตรงแหล่งศิลาแลงพอดี ส่วนภายในและภายนอกเมืองนั้น มีโบราณสถานกระจายอยู่หลายแห่ง ซึ่งเก่าเทียบได้กับสมัยทวารวดียุคต้น ต่อเนื่องมาจนถึงสมัยพุทธศตวรรษที่ 18 กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย